สวัสดีครับผมเจอกับผม Ninety bomber คลิปนี้นะครับผมก็หายไปสักพักหนึ่งเลย ไม่ใช่หรอก เคลียร์งาน <laughs> โอเค อ่า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรถถัง top rank คันใหม่ที่เข้ามาในเกม War Thunder นะ patch ปัจจุบันคือ patch อ่า อัปเดต Fire and Ice หรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละ ซึ่งก็จะเป็นรถถังที่ใครหลายๆคน hype ตอนเปิดตัวเข้ามามากๆ ซึ่งมันก็คือรถถัง Abrams รุ่น SEP นะครับผม M หนึ่ง A ทู Abrams SEP โอเค มันจะอยู่ตรงนี้ เป็นคันต่อมาจาก Abrams รุ่นนี้ โอเค M หนึ่ง A ทู Abrams SEP นะครับผม สัญชาติอเมริกัน Battle Rate สิบเอ็ดจุดศูนย์ rank เจ็ด อาวุธนะครับผม เหมือนกับตัวที่แล้วเป๊ะเลย ต่างแค่ว่าจะมีปืนกลจุดห้าศูนย์เข้ามาให้ตรงนี้กระบอกหนึ่ง ที่เป็นการที่เราต้องติดเกราะเสริมก่อนเราถึงจะได้ปืนปืนกระบอกนี้มาใช้ ซึ่งมันก็จะเป็นการติดปืนแบบนี้มันจะมีอยู่ชาติเดียวในเกม ก็คืออิสราเอล อ่ะ อันนี้จะเป็นเมอร์คาว่าก็มีให้เห็นกัน แล้วก็ตั้งแต่ตระกูลมากาหก หก เอ จะเริ่มติดแบบนี้แล้วนะครับ อิสราเอลก็ตั้งแต่ชัดแคลกิเมล โอเค อ่า เรื่องอะไรหลายๆอย่างก็ยังคล้ายๆเดิมกับ Abrams คันที่แล้วนะครับผม ก็ไปดูกันได้ โอเค อ่า อัตราการหมุนป้อมปืน สามสิบเจ็ดจุดหก องศาต่อวิ มุมกด ลบสิบ มุมเงย ยี่สิบ อัตราบรรจุกระสุน หกจุดสี่ วิ เป็น Expert อัพเต็ม เป็นโหลดมือนะครับผม เกราะอะไรก็ยังเหมือนเดิมกับ Abrams รุ่นที่แล้วนะครับผม อย่างที่บอกกันไป พลรถสี่นาย ผบ พอปืนพอบรรจุพลขับ ผบ คู่ปืนหลักได้ น้ำหนัก หกสิบห้าจุดสี่ ตัน แรงเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า แรงม้า ครบรอบที่ สามพัน max speed หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งไส้ในของมันก็ตามนี้นะครับผม มี อี เอส เอส Thermal เป็น Gen สอง ของทั้งหมดเลย ผู้การผบพลขับได้ Gen สอง หมดเลย กระสุนเหมือนกับ Abrams ตัวที่แล้ว ดูได้เหมือนกัน แล้วก็เกราะเสริมที่เป็นไฮไลท์ของมัน เกราะเทิร์กส์ ซึ่งพอคุณถอดปุ๊บมันก็จะหน้าตาแบบนี้ Abrams ปกติ แค่จะมีปืนกลตรงนี้ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันติดมาให้กูทำไม มันยิงไม่ออก คือมันมันยิงออกนะ แต่ว่าต้องให้เมาส์เราอะมาชี้ฝั่งนี้ โดยที่ปืนหลักไม่หันตาม อืม ก็นั่นแหละ แต่พอติดเกราะเสริมปุ๊บ น้ำหนักก็จะเพิ่มมา สาม ตัน แล้วก็บนป้อมปืนบนหลังคาก็จะได้โล่มาเพิ่มด้วย โอเค เอ่อ เอบรามคันนี้ก็จะเป็นเอบรามที่ดีที่สุดในเกม เพราะว่ามันใหม่สุดแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นการช่วยผู้เล่นก็คือ พอคุณซื้อมาปุ๊บคุณจะได้ smoke ใช้เลย smoke แบบเต็มระบบเหมือนเจ้าเอบรามตัวที่แล้ว smoke เต็มระบบเลย ไม่ต้อง research เองได้มาเลย แล้วก็กล้อง thermal ที่เป็น gen สอง ซึ่งดีขึ้นมาหน่อย คนที่เล่นเอบรามมาก็คงจะรู้ว่า thermal เอบรามมันเป็นอย่างไร แล้วก็เกราะเสริมที่ให้มาเป็น อี อาร์ เอ ตรงนี้ซึ่งหนามาก โคตรหนา เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ เลย ซึ่งพอเจอรถถังสต็อกก็เรา มันก็ยังกันให้เราได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเราเจอพวกลูกจรวดที่เป็นหัว tandem ก็ซวยนะครับ โรพาเนลอะไรก็ยังเหมือนเดิม First Stage สิบแปด นัด เหมือนเดิม เกราะอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ วิธีเล่นเอรามก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วคืออยู่แนวหลังเข้าไว้ เพราะรถเราเสียงดังมากๆ แล้วรถเราถึงจะเป็นรุ่น SEP เราก็ยังเป็นเหยื่อของ ที แปดสิบ บี บี เอ็ม กับ สอง เอ หก อยู่ดีนะครับ ดังนั้นก็ระวังกันเหมือนเดิม โอเค เจอกัน gameplay ดีกว่า ไม่มีอะไรละ ไป ที แปดสิบ
あれは味方の駆逐艦よ。
แอกไว้แล้วคู่ ที เจ็ดสิบสอง reload บี เอ็ม พี
あれは味方の駆逐。
สอง เอส สามแปด
やるじゃない。
อืม ไม่ทัน เพิ่งสปอนอีก ตายซะ ที แปดสิบ
あれは味方の駆逐艦よ。
発艦準備完了よ。
ชิต
今夜。敵戦艦を撃沈したわよ。うーん、やるじゃない。
เวน
<laughs> 指揮官、どこへ行こうというの。戦闘海域から離脱してしまうわよ。飛行中、敵艦に直撃。うーん、やるのね。
กูไปละ ไปแล้ว ไปแล้ว
火力全開。
Assist โอเค แคปจุดก่อน หาเติมคนกับกระสุนด้วย ที่เจ็ดสิบสอง
指揮官、あれは味方の巡洋艦よ。敵巡洋艦を撃沈したわよ。ふーん、やるじゃない。
ที่แปดสิบ เครื่องบินฝั่งนู้นอีก โอเค ล่วง
Another zone captured, we have the advantage.
อืม ตาย
まさか当たらないでしょう。
ชิต
撃沈した。楽しい。
โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างกับรถถังคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม เอ่อ อย่างที่บอกไป รถคันนี้ก็ยังเป็นเหยื่อของ สอง เอ หก กับ ที แปดสิบ บี วี เอ็ม อยู่ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วง เอ่อ Black Friday อะไรขึ้นต้นที่คำว่า Black มันลดราคาหมด เป็นเซตเลย ซึ่งมึงพูดทำไม Black Friday มันลดลดทุกอย่างที่เขามีคำว่า Black ใช่ไหม และไอ้นี่ ไอ้ ไอ้นี่ เนี่ย คาห้าสิบเนี่ย ฉายามันคือ Black Shark ซึ่งแน่นอนครับ มาลดราคา แม่งมะเร็ง แม่งเจอทุกแมตช์ เจอทุกตา มะเร็ง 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 ไอ้เหี้ย มะเร็ง ไอ้เหี้ยนี่มะเร็งสุดแล้ว แม่ง เจอทุกตาไอ้เหี้ย เออ นั่นแหละ ก็โอเคครับผม อ่า แล้วก็อนาคตผมอาจจะเอาเกม Ready or Not มาลงช่องด้วย เพราะว่าเล่นติด ติดหนักมากช่วงนี้ ก็นั่นแหละ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย โว้ย